ส่วนของคุณลิลินนะคะ ยังไม่ผ่านค่ะ เชิญคุณเอาสินค้าของคุณกลับไปได้เลยค่ะ
อะไรนะคะ คุณยังไม่ทดลองชิมน้ำผึ้งของฉันเลย ไม่แฟร์นะคะ
นี่คุณ การที่คุณมานำเสนอสินค้าที่บริษัทเนี่ย ฉันได้ดูสินค้าของทั้งสองบริษัทแล้วนะคะ เบื้องต้นที่ฉันดูสินค้าน้ำผึ้งของทั้งสองบริษัทเนี่ย ดิฉันให้สินค้าของคุณทองอินผ่านในรอบนี้ค่ะ ส่วนของคุณลิลินนะคะ ยังไม่ผ่านค่ะ เชิญคุณเอาสินค้าของคุณกลับไปได้เลยค่ะ
อะไรนะคะ คุณยังไม่ทดลองชิมน้ำผึ้งของฉันเลย ไม่แฟร์นะคะ
นี่คุณ การที่คุณมานำเสนอสินค้าที่บริษัทเนี่ย ก็เท่ากับคุณเนี่ยยอมรับเงื่อนไขของบริษัทแล้ว สินค้าของคุณทองอินเนี่ยเขามีใบรับรองสินค้าอย่างถูกต้อง ส่วนของคุณเนี่ยไม่มี แล้วยิ่งแพ็กเกจของคุณเนี่ย มันดูไม่สะอาด ดูเหมือนน้ำลำไยตามตลาดนัดเลยอะค่ะ แบบเนี้ยฉันให้คุณผ่านไม่ได้หรอกนะคะ มันเป็นกฎของบริษัทค่ะ คุณทองอินคะ อาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวมาเซ็นสัญญาที่บริษัทได้เลยนะคะ
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวที่หน้าเจอกันครับ
เชิญค่ะ
ฉันขอร้องนะคะ ฉันขอพบท่านประธานก็ได้ค่ะ ขอร้องอีกสักครั้งนะคะ
เอ๊ะ นี่แก นี่มันชักจะมากไปแล้วนะ จู่ๆจะมาขอพบท่านประธาน นี่แกไม่ได้นัดล่วงหน้า แล้วแกจะกล้าขอพบท่านประธานเนี่ยนะ แกคิดว่าแกเป็นใคร ฮะ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ ได้พบกับฉันเนี่ย มันก็บุญหัวเท่าไหร่แล้ว เชิญแกกลับไปได้แล้วปะ
โอ้โห
ท่านประธานมาแล้วค่ะ
เออลิลิน คุณมาก็ดีแล้วแหละ เนี่ย ฉันได้ดูยอดขายน้ำผึ้งของคุณนะ สองเดือนที่ผ่านมา โอ้โห คุณขายได้แย่มาก ไม่เหมือนกับเซลล์คนอื่นเลย คุณขายได้แค่สี่รายเองนะ ฉันน่ะคิดว่าควรจะเปลี่ยนเซลล์คนใหม่มาขายแทนคุณ
ฉันขอแก้ตัวอีกสักครั้งนะคะ ภายในสองสัปดาห์นี้ฉันจะหาลูกค้าเพิ่มค่ะ
คงไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าฉันได้โอนสิทธิ์ลูกค้าของคุณน่ะไปให้กับเซลล์คนอื่นไปละ คุณน่ะควรจะหางานอื่นที่ทำที่มันง่ายกว่านี้ และก็ที่เหมาะสมกับคุณน่ะ จะดีกว่าไหมฮะ
ท่านประธานคะ
ไป จะไปไหนก็ไปได้ละ จิมมี่ อย่าลืมมารถออกไปรับลูกค้าให้ฉันด้วยนะ โอเค
ขอโทษนะคะท่านประธานที่ให้รอ
เชิญนั่งคุณนาย
ค่ะ
ตอนนี้บริษัทเราแย่มากเลย แล้วสินค้าเราก็ดูล้าหลังเขามาก
เออท่านประธานก็คือว่าเซลล์เราเนี่ยมันไม่เก่งค่ะแถมยังขี้เกียจด้วย ค่ะท่านประธาน
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องหาเซลล์เข้ามาใหม่แล้วนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย บริษัทเราไม่รอดแน่
ได้ค่ะ
นี่คุณรับเข้ามาคุณลองเขายังไง
ฉันเห็นว่าเขามีใบรับประกันนะคะ
จดสิทธิบัตรอย.เรียบร้อย
ค่ะ
แพคเกจจิ้งเขาก็ดูดีมาก ขอโทษนะครับคุณชัดเจนที่นั่งรอนานนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ยินดี
อ่านี่ผมมากับเลขาผมด้วยนะครับคุณอายครับ
สวัสดีค่ะคุณชัดเจน นี่คือสัญญานะคะที่ทางเราจะขายบริษัทให้ทางคุณในราคาหนึ่งร้อยล้านบาทเชิญคุณชัดเจนเนี่ยตรวจสอบเอกสารสัญญาได้เลยนะคะ
เอกสารไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเซ็นสัญญากันเลยนะครับ
ผมยังเซ็นไม่ได้หรอกครับ เพราะผมเป็นแค่ผู้จัดการ ต้องรอให้ท่านประธานมาเซ็นเองนะครับ เชิญนั่งครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ คุณพีระเดช ได้ยินข่าวว่าเร่งขายบริษัทเลยเหรอคะ
ใช่ครับ บริษัทผมขาดทุนมากครับก็เลยต้องเอาบริษัทมาขายให้กับคุณ
จะไม่ขาดทุนได้ไงเหรอคะ มีเลขาแบบเนี้ย
นี่คุณรู้จักเขาด้วยเหรอครับ
รู้จักดีด้วยสิคะ
ขอโทษนะคะคือฉันผิดไปแล้วอะค่ะฉันขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษค่ะ
ก็เพราะคุณมีความคิดแบบนี้ไง แต่ก็ต้องขอบคุณคุณนะคะ ที่คุณไม่รับสินค้าของฉันในวันนั้น จนฉันต้องออกมาขายเอง จนถึงตอนนี้ ฉันมีบริษัทใหญ่โตเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนคุณไม่เปิดรับความคิดใหม่ๆ ทำให้บริษัทของคุณต้องล้าหลัง และไม่ทันเหตุการณ์ ซึ่งทุกวันนี้การแข่งขันมันเร็วมากนะคุณ คุณชัดเจนคะ ฉันไม่อยากเซ็นสัญญาซื้อบริษัทนี้แล้วค่ะ
เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะเขามีเลขาแบบนี้ไงคะ ซื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันขอตัวนะคะ คุณชัดเจนฝากส่งแขกด้วยนะคะ
นี่คุณอายคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือสงสัยเราคงไม่ได้ร่วมงานกันแล้วนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ท่านประธาน เชิญคุณกลับไปได้แล้วครับ